เดี๋ยวพี่ไปยื่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมค่อย สัมภาษณ์
แล้วก็
เดี๋ยว
เนี่ย
เป็นนักธุรกิจ
เป็นนักธุรกิจเจ้าของห้องเย็นสุขาวดีตลาดไทย
ห้องเย็นไม่ต้องระบุชื่อเนาะ
เอาห้องเย็นเราพิทักษ์นาวิน ข้าการเกษียณ ตำแหน่งสุดท้ายคืออุตสาหกรรมจังหวัดสระแก้ว
บช.
ขอบคุณไม่เป็นไร พชร พูลเจริญ ผู้รับมอบอำนาจจากนางสาวเจินแซ่เจียว ราษฎรชาวไทยภูเขานะครับ วันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ สืบเนื่องจาก เหตุการณ์เมื่อวันที่ 7 และวันที่ 9 เดือนมีนาคม กรณีข้าราชการ ปฏิบัติหน้าที่นักการเมืองและข้าราชการกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเมื่อวันที่ 7 และวันที่ 9 เนี่ย ทาง กองบังคับการกองปราบปราม3 ป.ได้ให้สารวัตรประดิษฐ์ กอง 4 ลงพื้นที่ไปกับผมนะเป็น ไปดูแลความปลอดภัย แล้วก็ มีช่างซุยเป็นตัวแทนของผู้ที่เรียกรับเงินไปแล้วนำเงินมาคืน เหตุเกิดที่ร้านเลอนัว บริเวณตลาดไทยซอย 4และเงินของกลางก็นำไปเก็บไว้ที่ปปช.สนามบินน้ำ วันนี้ผมก็ได้นำเอกสารเพิ่มเติม พร้อมด้วยบัญชีพยาน มายื่นต่อ ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ให้ขยายผล เพราะว่าในพื้นที่ตลาดไทยมีโรงงานลักษณะนี้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10โรง ก็คือให้สอบสวนกลางดำเนินการ2เรื่องคือ 1 เร่งรัดคดี 2ตรวจสอบการเลิกปฏิบัติหน้าที่ของนักการเมืองราชการกลุ่มหนึ่งครับก็มี2ประเด็นที่มาวันนี้คือ ติดตามเรื่องรัฐเรื่องเดิม ตามที่พันตำรวจตรีประดิษฐ์เป็นเพื่อนผมไปเมื่อวันที่7กับวันที่9ที่ผ่านมาแล้วก็ ขยายผลตามหนังสือของนาย สุภกิจ พรรคนาวิน ท่านให้เอ่ยนามได้ครับอดีตข้าราชการ อุตสาหกรรม จังหวัดสระแก้ว ซึ่งในโพสต์ Facebook ถ้าดูได้ใน Facebook ของคุณสุภกิจนะครับ ผมก็เลยนำเอกสารนั้นมายื่น ครับก็ขอบคุณครับวันนี้ก็ เชื่อมั่นว่าทางปปป.กับสอบสวนกลางจะได้รับคดีให้เราครับ ก็ขอขอบคุณ ข้าราชการสอบสวนกลางและกองบังคับการปปป.ทุกท่านครับขอบคุณครับ